สวัสดีค่ะ พบกับช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตอาการของน้อง ไข่ติดก้นนะคะ น้องไข่ออกยาก ไข่ติดจิมิ ทำให้เกิดแผล ไข่ออกแล้วก็ยังมีแผล รอบจิมิ ก็ตอนนี้ก็ปลอดภัย ปลอดภัยดี หายห่วง แข็งแรงกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ก็ร่าเริง ร่าเริง ปกติดีแล้วค่ะ ทำเอาอีแม่ใจเสียใจหายหมดเลยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ อันนี้เต้านำโชคค่ะ นำโชค นำโชคเอ้ย นำโชค เป็น สามีของเจ้าออร่า <coughs> สองตัวนี้ก็เลี้ยงมาตั้งแต่แกะออกจากไข่เลยนะคะ ทำไมถึงเจ้าจึงชื่อเจ้านำโชค <laughs> ไม่ได้ถูกหวยไม่ได้อะไรหรอกค่ะ แต่ให้เขานำพามาได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ เพราะว่าเขาเป็นแก้มเหลืองตัวผู้ แก้มเหลืองผู้ตัวแรกเลยนะคะ ที่เราได้ค่ะ เราก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้านำโชคให้เขานำทาง นำสู่แห่งความโชคดี โชคดี โชคดี ก็โชคดีตลอดเลยค่ะ ออกมา 4 5 6 ตัวก็มีแต่ตัวผู้ นำโชคครับ ปกติเวลาเขาจะจีบสาวหลีสาวหรือว่าเขาจะคุยกันเขาจะจูจีกันนะคะท่านผู้ชม เขาจะคุยเก่งมาก เนาะ นำโชค ตอนนี้เมียก็ปลอดภัยแล้ว แข็งแรงดี เอาล่ะ เอาล่ะจ๋า เอาล่ะจ๋า เอาล่ะเอ้ย ออกมาให้แม่เห็นหน้าชัดๆใช่ลูก ออกมาให้แม่เห็นหน้าชัดๆหน่อยตัว หนูหายดีแล้วเนาะ ถ้านกแข็งแรงดูที่ตาค่ะ นกหายป่วยดูที่ตาค่ะ ตาแป๋วแหววเลย สดชื่น แผลตรงจิมิก็ไม่มีแล้ว หายเป็นปกติ ปีกก็ไม่ตก ก็ตอนแรกคิดว่าจะแยกเขาอยู่ค่ะ แต่ตอนเขาป่วยก็ เจ้านำโชคนี่ไม่ยอมอะไรเลยค่ะ โอ้ยเขาห่วงเมียเขามากเลยอะ เห็นเราจับเห็นอะไรไม่ได้เลยค่ะ ต้องวิ่งจักจั่นหนูรอบกรงเลยค่ะ ก็เลยแบบว่ากำลังใจเขาอยู่ตรงนั้นเนาะ เราก็เลยส่งคืนให้เขามาอยู่ด้วยกัน ก็คอยป้อนยา คอยทายาให้ อ๋อตอนที่แบบว่าเจ้าออร่าป่วยนะคะ เห็นแล้วมันตาเตือนใจมากเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าหมอเราก็ค่อนข้างจะหายากเนาะสระบุรีเนี่ย เนี่ยถ้าไม่รู้จักก็ แย่เหมือนกันค่ะสระบุรีหาหมอสัตว์ปีกอ่ะยากค่ะ หรือว่า โซนสระบุรีตรงไหนพอแนะนำได้ไหมคะ เผื่อแบบว่าให้ความรู้กับคนทั่วๆไปคนอื่นๆเนาะ เขาจะได้รู้ว่าสระบุรีมีหมอรักษาสัตว์ปีกแล้วนะ หมอสัตวแพทย์ก็ มีแต่หมอหมาหมอแมวค่ะเยอะเยอะค่ะเปิดคลินิกกันนี่แบบ เยอะอ่ะ จากเมื่อก่อนนะหายากมากเลยนะคลินิกหมอหมานะ ก็มีอยู่เจ้าเดียวค่ะคลินิกหมอหมา ที่เรารักษาประจำจากที่ว่าเจ้าตัวแรกนะจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ก็ได้หมอสัตวแพทย์ที่หนองแคนี่แหละค่ะดูแลให้ หมอหมาหมอแมวเยอะค่ะ แล้วก็เก่งๆเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมเลยนะคะเครื่องไม้เครื่องมือมีพร้อมหมด แต่หมอสัตว์ปีกเนี่ยมีน้อยมีไม่มีเลยมั้ง ท่านจะไปไหนครับท่าน ฮะ ท่านลงมาท่านจะไปไหนเหรอ เดี๋ยวก่อนนะแม่ไปปิดประตูก่อน เอาล่ะ น้องไม่ออกมา น้ำโชคจะออกมาทำไม หืม จะออกมาทำไม ไปอยู่กับน้องไป พูดถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ท่านผู้ชมลืมแล้ว นะ นั่นนั่นนั่นน้องได้นั่นน่ะ นำโชค เดี๋ยวว่างๆให้หายเป็นปกติดีแข็งแรงก่อน จับอาบน้ำ อันนี้ก็ยังไม่กล้าเสี่ยงอาบน้ำให้ค่ะ เอ้ยนำโชค ลงมาสิลูก จะขึ้นไปทำไมลงมาเดี๋ยวนี้เลย มา ฮะ ลงมาน้องไม่ได้ไปด้วย นำโชค พี่ดื้ออะ ลงมาแล้ว พูดถึงหมอรักษาหมารักษาแมวเยอะค่ะ แต่หมอสัตว์ปีกอะ แทบจะไม่มี ก็หลายๆเหตุผลเนาะ จากที่ถามมา หมอสัตว์ปีกก็ต้องไปเรียนเพิ่มค่ะ สัตว์ปีกมันก็ต้องแยกออกอีกนะคะ ว่าสัตว์ปีกกินเนื้อ และสัตว์ปีกกินธัญพืช สัตว์ปีกกินธัญพืช เขากินไปเขาก็จะมีกระเพาะพักค่ะ เขาจะพักกระเพาะไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าสัตว์กินเนื้อ กินแล้วเขาก็กลืนลงกระเพาะเหมือนคนนี่แหละเนาะ การรักษามันก็แตกต่างกันอย่างว่าแหละ แล้วสัตว์กินเนื้อก็ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ราคาใช่ย่อยเนาะ จะต้องไปตามโรงพยาบาลใหญ่ๆเนาะ หรือตามคลินิกที่เขาเปิดเฉพาะทางสัตว์ปีกเลยค่ะท่านผู้ชม นกสัตว์ใหญ่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอ่ะ นก ที่ ราคาสูงๆเนาะ เป็นล้านๆอ่ะ โอ้ ชงชัยอ่ะ ชงชัยอ่ะ ยังไงอ่ะ เมียหายดีแล้ว ดูแลน้องดีๆนะ ให้นำโชคนะ ดูแลน้องดีๆนะครับ ปลอดภัยหายห่วงก็โล่งอกโล่งใจค่ะ จากที่เห็นแล้วใจหายแบบว่ากอดกันนะโอซบกันนะโอ้ย แม่ทนไม่ไหวทนไม่ได้แล้ว อ๋อ ตอนแรกก็นึกว่าดีขึ้น แต่ไม่รู้ว่าข้างในเขาเป็นยังไงเนาะ พอได้ยาหมอมาก็โอเคดีทุกอย่างปกติแข็งแรง ต่อไปก็ต้องบำรุงค่ะ บำรุงแคลเซียมเยอะๆเนาะ บำรุงอะไรมั่งอันนี้ยายก็ไม่ค่อยสันทัดนะคะ ต้องให้พ่อเขาจะเป็นคนดูแล ในเรื่องการกินอยู่เนาะ สำหรับยายก็นี่แหละ คอยดูพวกเจ้าตัวเล็ก คอยป้อนพวกตัวเล็ก ก็มีใหม่ๆออกมาเรื่อยๆค่ะ ถ้าตัวที่มันเด่นๆสีสูงๆหน่อย ตัวงามๆหน่อย มันก็จะมีแบบว่า เลี้ยงยากๆ <laughs> เลี้ยงยาก <laughs> ตัวที่ต้องแบบมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นสักอย่างเนี่ยพ่อแม่ไม่ป้อนเงี้ย นั่นแหละค่ะ ตัวสวยๆเลยอ่ะ นำโชค ก็เอารังออกแล้วค่ะ ไม่ให้มีแล้วค่ะ ถึงไม่ได้ว่าอยากจะได้ลูกเขาอะไรมากมายเนาะ แค่เราอยากรู้ว่าโอ้ เขามีลูกแล้ว ลูกเขาจะออกมาแบบไหน สีแบบไหน ตอนนี้ก็ เอารังออกแล้วค่ะ ถ้าใส่รังปุ๊บก็จะทำการ จูจีดูดีดูดีกันค่ะ ก็ ปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้กำลังใจของกันและกันค่ะ เขาก็ดูแลกันดีเนาะ เขารักกันดีนะ ออร่ากับเจ้านำโชคเนี่ย ตอนเป็นเด็กอ่ะ หิ้วไปไหนก็หิ้วไปด้วยกัน ยังลุ้นว่า โอ้ย ให้เป็นตัวเมียเด้อ ออร่า ถ้าเป็นตัวเมียก็จะให้เป็นคู่กัน แล้วออร่าก็เป็นตัวเมียค่ะ กลับบ้านนอกไปต่างจังหวัด ไปเที่ยวทะเลไปอะไรก็พาเข้าไปด้วยค่ะ เนี่ย พาอีสองตัวนี่แหละไปด้วยค่ะ ลุงก็เขาก็เป็นตัวผู้ตัวเมียก็เลยให้เขาแบบเป็นคู่กันเลยค่ะ ถ้า วิธีเอารังออกก็คือว่า ถ้าเอารังออกนี่เขาก็จะ ไม่ขึ้นทับกันค่ะ เขาก็จะรักกันอยู่ค่ะ แต่เขาไม่ขึ้นทับกัน แต่อย่าเผลอนะคะ อย่าเผลอนะเจ้าน้องโชคนะโอ้โห ถ้าเปรียบเป็นคนก็แบบว่า ซิกแพค ซิกแพคเลยค่ะ ฟังแม่พูดเหรอออร่าจ๋า นางสวยมากเลยค่ะ ตอนป่วยเขาก็รู้นะว่าเราช่วยเขา ไม่อะไรไรดื้อไม่งานนี่เลยอ่ะ นี่แหละค่ะ เป็นเคสแรกเลยค่ะ ที่เจอ ก็เอาไว้เตือนตนเตือนใจตัวเองค่ะ ก็ดูแลเขาให้ดีที่สุดค่ะ ตอนนี้เราก็สบายใจไปเปราะหนึ่งแล้วเนาะ เพราะว่าเรามีคุณหมอประจำเราแล้ว เรามีคุณหมอประจำแล้วค่ะ <laughs> เป็นอะไรก็จะไปหาคุณหมอนี่แหละค่ะ ค่ายงค่ายา ค่าฉีดยาแกก็ไม่เอาตังค่ะ ไม่เอาตัง ขอบคุณคุณหมอนะคะ ที่ดูแลน้องนกให้หายเป็นปกติค่ะ นี่ค่ะ น้ำเราก็จะใส่ ยาแก้หวัดมาให้ด้วยค่ะ เหยาะน้อยหนึ่งค่ะ น้ำก็ต้องเปลี่ยนทุกวันนะคะ เวลาใส่น้ำใส่ลงไปปุ๊บก็ชอบไปเอาโน่นอันนี้มาใส่น่ะ น้ำนี่ค่ะ ต้องเปลี่ยนทุกวันค่ะ เนี่ยพ่อก็เพิ่งจะเปลี่ยนนะคะ เมื่อตอนเที่ยงเองค่ะ เนี่ย อีกแล้วเนี่ย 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 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตอาการป่วยของน้องนก ไข่ติดก้น ไข่ออกยาก อีจิมี่เป็นแผลเนาะ ก็มาอัปเดตให้ดูค่ะว่าน้องหายเป็นปกติแข็งแรงดีแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่กด Subscribe ให้ช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มนะคะ ช่วงนี้ก็แจ้งข่าวสารหน่อยนะคะว่า ไข้หวัดกำลังระบาดสำหรับนกนะคะ ก็มีหลายๆท่านเลยแหละค่ะ ที่มาปรึกษาเรื่องไข้หวัดนะคะ ก็เตรียมยาบำรุงไว้ให้ดีค่ะ ถ้ายังไงก็หาหมอคือดีที่สุดค่ะท่านผู้ชม ยาหมอมันก็ดีกว่ายาสมุนไพรอยู่แล้วค่ะ ในการดูแลการให้อาหารการ เรื่องความสะอาดอะไรก็สำคัญนะคะ อย่างหนึ่งคืออากาศค่ะ เป็นตัวแปรสำคัญสำหรับการเลี้ยงนกเลยค่ะท่านผู้ชม ฝนตกทุกวันทุกวันทุกวัน ก็เป็นหวัดกันค่ะ นกบ้านน้องปลื้มก็เป็นหวัดค่ะ แต่อาการก็หายแล้วนะคะ ก็ได้ยามาช่วยก็ดีขึ้นค่ะ หายแข็งแรงดี ไม่ซึมไม่อะไร เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะ น้องนกก็ช่วงนี้ก็อย่างว่าละค่ะ ดูแลกันไปเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่กด Subscribe ให้ช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ